ดูมีแต่ไก่ป่านั่นน่ะ นั่นน่ะเต็มเลยดูสิ ใช่หมดเลยนั่นน่ะ ข้างบนก็มี วิ่งกันเต็ม แต่ไก่ป่า นั่น หากินอยู่นั่นน่ะ ใช่หมดเลย ตัวผู้อยู่ข้างบนตัวเมียอยู่ข้างล่าง ไอ้ตรงนี้เราไอ้นี่ไง วันนั้นเปิดน้ำไว้ทั้งคืนเลย แล้วมันชื้นแล้วมันมันท่วมไปหมดเลยแถวนี้มันเปียกดูก็มาคุยเขี่ย มันใช่หมด เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ให้อาหารไง แล้วเข้าไปใกล้เขาก็ไม่ได้ เขาหนี เขาหนี เขาหนีหมด เข้าใกล้เขาไม่ได้ ถ้าเราให้อาหารอ่ะจะเข้าได้อยู่แต่ว่าเราไม่ให้ไงเพราะว่า เราปลูกต้นไม้เราไม่เราไม่อยากให้เขามาเขี่ยมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่ให้อาหารให้เขาหากินข้างนอก เขาก็หากินเข้ามาอยู่แต่ว่าเขาก็ไม่ ไม่เข้ามาเยอะว่างั้นเถอะ เขาหากินข้างนอก นั่นนะเขาก็อยู่ริมรั้วน่ะ ไปไปมามาอยู่แต่ว่าไม่ไม่อยู่นี่ตลอด กลัวเขาเข้ามาเขี่ยต้นไม้ ก็เลย ตัวตัวผู้นี่ยืนอยู่ข้างบนนะ บนเสาอ่ะแต่ถ้าเราเดินไปใกล้เขาก็จะหนี หากินอยู่ข้างนอกอ่ะ ตัวเมีย ตัวผู้น่ะกับตัวเมียน่ะอยู่ข้างบนก็มี เดี๋ยวเราจะเดินไปถ้าเราเดินไปเดี๋ยวเขาก็เดินหนีเขาก็บินหนี ดูดอกไม้ เห็นไหมนะ นะ ไก่ หากินอยู่เนี่ย นั่นน่ะอยู่ข้างบน ดูสิ ไก่ป่าแถวบ้านเราเยอะ พอๆกันกับนกยูงอ่ะ ไม่ค่อยมีใครทำอะไรเขา หากิน อยู่ข้างบน นอนเขาก็นอนอยู่แถวนี้ ดูไปแล้วนะ เห็นไหมแล้วตัวเมียนี่ก็จะไปด้วยนะ ตัวนั้นไปตัวผู้ไปเดี๋ยวตัวเมียก็จะไปด้วยนะ เขามองเราอยู่นะพูดถึง สองตัวสามตัวอยู่ข้างนอก นั่นเลย ดูหากิน ข้างในฝั่งนี้ก็มีแหละ ไอ้นั่นเนี่ย กองดินเนี่ยบังเขาไว้ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะ นั่นเลย นี่ยังส่วนหนึ่งนะ ไม่เต็มที่นะเนี่ยนี่แค่ส่วนเดียว แค่ส่วนเดียว ไก่ ไก่ป่า เห็นไหมเห็นตาหาง กองดินบัง ตัวเล็ก กลับมาแล้ว เดินไปโน่นนั่นเขาเข้าไปบ้านโน้นเพราะบ้านโน้นให้อาหารเขา เขาเดินเข้าไปบ้านโน้น ลุงแกให้อาหารเดี๋ยวนี้ เราไม่